สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักในทุกสถานะสำหรับราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2024 สำหรับวันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Line at TikTok กดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะคะ ตามอัธยาศัย อย่าลืมนะคะ ที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งที่ YouTube ไว้เป็นหลักเลยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณที่ support Channel เราเรื่อยมานะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นราศีตุลก่อนนะ ต่อด้วยคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไว้ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ขอทราบพลังงานความรัก ราศีตุลสำหรับคู่ที่เป็นประเด็น no contact ตัวคุณอาจมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าเปลี่ยนไปแล้วล่ะเอาจริงๆนะคะ Six of Cups เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ พลังงานการอยากที่จะหวนคืนกลับมานะมีอยู่นะคะ ตัวคุณก็อยู่ในช่วงของการ move on เนาะ โอ้คุณอาจจะดิวกับชาวราศีกันได้นะคะ Ten of Swords โอเค Emperor คุณอาจจะดิวกับชาวต่างชาติ แล้วก็ Temperance คนคนนั้นอาจจะอายุเยอะกว่า อาจจะทำงานเกี่ยวเนื่องกับ ข้าราชการระดับสูงทหารตำรวจได้ Page of Cups King of Cups Seven of Swords อาจารย์ซันมองดูว่า ถ้วยมันว่างเปล่าแล้วเนาะ แม้ว่าคุณจะคิดถึงเขา แต่พลังงานเนี่ยเขาคงจะยังไม่มีการติดต่อสื่อสารกลับมา หรืออาจจะไม่มีการหวนคืนกลับมาอีกเลยนะคะ เพราะว่าพลังงาน Hermit กับ High Priestess เขาพยายามเยียวยาจิตใจหรือว่าเขาพยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แม้ว่าจะคิดถึงคุณ บางทีก็คิดถึงมากนะ อาจจะมี deep emotion ก็คือเศร้าคิดถึงร้องไห้นะคะ ตัวคุณอาจจะสื่อได้ถึงความรู้สึกนั้นนะ แต่คุณก็พยายาม move on แหละนะ ตัวเขาพลังงานอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ เพราะขึ้นทั้ง Hermit ทั้ง High Priest เขาอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณเยอะ หรืออาจจะสลับกันได้ แต่ว่าต่อให้เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหนอะค่ะ เขาจะไม่พยายามที่จะมายุ่งวุ่นวายกับคุณ เขาให้พื้นที่คุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนตัวคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายบล็อกเขา หรืออาจจะสลับกันได้ vice versa แต่คือเขามองที่การกระทำของคุณเป็นหลักอะค่ะ การกระทำมันคือคำตอบแล้วเขาก็มั่นใจเข้าใจว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆ สิ่งที่รู้สึกภายในใจคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายทำเขา โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ เขาพยายามเยียวยาตัวเอง พยายามใช้ธรรมะเข้าข่ม พยายามเข้าอกเข้าใจว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเคยทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจในเวลานี้ เขาส่งแต่พลังงานความรู้สึกขอบคุณแล้วก็ขอโทษแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ การ์ดของ High Priest นะคะ มันคือการ์ดของการเข้าอกเข้าใจโลกนะคะ คุณคนนี้เยียวยาตัวเองแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ส่งมอบความปรารถนาดีให้คุณอยู่เสมอนะ ตัวคุณอาจจะอยากจะรู้ว่ามีโอกาสหวนคืนกลับมาไหม โอกาส มันว่างเปล่ามากเลย นะคะ มันค่อนข้างว่างเปล่า แล้วก็ตัวคุณเองน่าจะรู้ดีนะคะ ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างดีแม้ว่าจะยังมีกันและกันอยู่ในความรู้สึกนะคะ ตัวคุณนะคะ มีการ move on เกิดขึ้น อาจจะมีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ Ten of Swords มันยังไม่ถูกใจ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ พลังงานรักครั้งใหม่ของคุณก็อาจจะยังคงเกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกลอยู่ ปิดจบด้วย King of Wands การสื่อสารคนนี้ถ้าคุณไม่ได้เป็นฝ่าย take action ทุกอย่างมันเงียบเลยค่ะ นะคะ ถ้าเขาทำคุณเจ็บก็ไม่ต้องแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขา คุณขอโทษได้นะ คนคนนี้มีเหตุมีผล พร้อมเปิดใจ พร้อมจะเข้าใจนะคะ ถามว่าจะมองเห็น ความสัมพันธ์เริ่มต้นกันใหม่ได้ในอนาคตไหม คุณจะต้องเป็นคิงถือถ้วยอ่ะ เพราะเขาเป็นเด็กถือถ้วย เขาอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว คุณอาจจะต้องพิสูจน์ตัวคุณเองหนักมาก เหตุการณ์อาจจะสลับกันถ้าเขาเป็นฝ่ายทำคุณ อาจจะมีคำขอโทษเกิดขึ้นนะคะ ในอนาคตอันประมาณเดือนกันยายนนะคะ อยู่ในช่วงกันยายนแล้วก็อาจจะช้าเลทกว่านั้นไปอีก เพราะว่า คนคนนี้เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณน่าจะมีคนอื่นแล้วนะคะ เป็นคนที่มีความคิดอยู่ในหัวเยอะ พลังงานของราศีกันคู่กับ High Priestess โอ้โห คิดทบไปทบมาหลายรอบกว่าจะกลับมาได้นะคะ ไม่ใช่ความอีโก้นะ แต่เป็นความรู้สึกว่า มันจบแล้วก็ควรจบไหม จะมารบกวนคุณอีกทำไม ความรู้สึกเขาประมาณนี้นะคะ <coughs> ดังนั้นน่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ ถามถึงการสื่อสาร ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขาเนี่ยก็จะยากหน่อยแต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายทำคุณ คำขอโทษการพูดคุยมันจะมีกลับเข้ามาในช่วงของเดือนกันยายนนะคะหรือว่าอาจจะใกล้ๆเดือนเกิดของคุณเลยทีเดียวสำหรับ คู่รักที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ อนาคตข้างหน้า หมดหวังซะทีเดียวไหม มันยังมีแสงสว่างของความหวังอยู่ค่ะแต่ตอนนี้ต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจเยอะๆ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายทำเขานะคะ ถ้าคุณไม่ take action เลยอ่ะ มันก็คือศูนย์นะประมาณนี้นะคะ ถามว่าถ้าเกิดว่าไม่ไปต่อแล้วมีเกณฑ์จะได้เจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไหมมีเกณฑ์ค่ะจะได้พบเจอ long distance relationship หรือว่ากับชาวต่างชาติเอาอยู่ในช่วงเดือน8นะคะเพราะว่าขึ้นเป็น8ไม้เท้านะแต่ว่า มันจะยังอยู่วนลูปอยู่ในวนลูปเดิมคือว่ามีมาก็จริงแต่ยังไม่ใช่เนื้อคู่แล้วก็ยังไม่ได้เป็นคนที่คุณถูกใจนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าเราค่อยมาเช็คกันใหม่ว่าพลังงานเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างไรบ้างนะคะดูคนโสดควบคู่กันไปเลยก็ได้นะคะว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราต่อกันด้วยคนโสดละนะเอาละ Answer of Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณราศีตุล ในเวลานี้คงจะไม่ใช่เวลาอันเหมาะสมจริงๆระหว่างคุณกับเขามันเหมือน ทุกอย่างมันเป็นศูนย์จริงๆนะ forgiveness เรียนรู้ในการให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ในการที่จะเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันคือเวลาที่เหมาะสมการ์ดบอกว่า wait ค่ะถ้าเกิดว่า ยังอยากที่จะมีวันที่ปรับความเข้าใจอยู่อาจจะต้องอาศัยเวลาอย่างที่บอกแล้วก็เรียนรู้ในการให้อภัย กันและกันเยอะๆให้อภัยตัวคุณเองเยอะๆให้อภัยกันและกันไม่ได้หมายความว่าโอ๊ยฉันให้อภัยเขาหมดแล้วที่เขาทำฉันเจ็บไม่ค่ะปล่อยไว้เฉยๆไม่ต้องไปรู้สึกโกรธเกลียดอะไรทำชีวิตของเราให้ดีนะคะแล้วก็ให้อภัยตัวเองเยอะๆอย่าโกรธโทษตัวเองเพราะว่าเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะค่ะเราไม่สามารถจะนั่งทำแมชชีนไปทำมันใหม่ให้ดีได้เราเพียงแต่ทำวันนี้แล้วก็สร้างแรงดึงดูดใหม่ๆพอถึงเวลาคนเราถ้ามันเป็นคนที่ใช่มันจะกลับมาเองแต่มีแนวโน้มการพูดคุยอยู่การสื่อสารมันก็ยังไม่ได้สะบั้นแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ ความรู้สึกมันค่อนข้างว่างเปล่าอาจจะด้วย deep อะ deep emotion หรือว่าเขามีความเจ็บปวดเศร้าและร้าวลึกหรืออาจจะสลับกันได้ vice versa นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนโสดกันเลยดูคนโสดควบคู่ไปได้เลยนะคะคนโสดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามา เช็คพลังงานกันหน่อยนะสำหรับคุณคนโสด ขอทราบพลังงานความรักคนโสดราศีตุลค่ะ คนโสดราศีตุลนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการมีคนมาคุยเลือกดูนะคะ ประมาณนี้ แต่อาจจะต้องใช้เวลาเนอะเนื้อคู่ของคุณมันไปตกอยู่แฮงแมนนะ นี่ The Wands พลังงานความกังวลความกลัวของคุณมีค่อนข้างเยอะอาจจะ เรียกได้ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเลือกครั้งนี้ต้อง <coughs> ขออภัยค่ะต้องระมัดระวังมากขึ้น ขึ้นมาเป็นเดทและ Eight of Cups คุณอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกก็เลยอาจจะรอนานนิดนึงนะคะไพ่โป๊ปชายขึ้นแต่ว่าถามว่ามีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ไหมมีเกณฑ์ค่ะพลังงานฝั่งคู่ของคุณเนี่ยเป็นหนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งถ้วยอาจจะเป็นรักแรกพบอาจจะเป็นคนที่เจอกันแล้วไม่เขาก็คุณอาจจะประทับใจตั้งแต่แรกเห็น สามารถเป็นรักระยะทางไกลได้เนื่องจากมีไฮโดรแฟนแต่ว่าก็ไม่มากเป็นคนไทยและชาวต่างชาติได้เอาเป็นว่า Lady of Cups เธออยากได้อะไรให้ขอพรนะคะและโป๊ปจะให้พรคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรคุณตามคำขอได้คู่รักในแบบที่คุณอยากได้นะคะได้พลังงานในแบบที่คุณอยากได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาคัดเลือกเพราะว่าหนนี้คุณไม่รีบคุณอยากจะให้แน่ชัดที่สุดอะว่าคนคนนี้ตรงพลังงานตรงการใช้ชีวิตตรงแล้วก็ซื่อสัตย์ชัดเจนนะคุณไม่ต้องการคนที่ ต้องมานั่งพยายามฝืนทำนะเพื่อที่จะให้เป็นคนที่ใช่คุณอยากได้คนที่ใช่เลยเนื้อคู่จริงๆเลยแม้ว่าจะต้องแลกด้วยการรอคุณก็สามารถทนรอได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะถามว่ามีเกณฑ์จะได้เจอไหมเอาจริงๆเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะคะเดือนถัดไปถึงพฤษภามีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะพลังงานเป็นชาวธาตุไฟ1ธาตุน้ำ1อาจจะเจอกันทางโซเชียลหรือเจอผ่านทางการเดินทางนะคะก็อาจจะมีคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะได้มีคนมาให้เลือกแล้วก็ตัดสินใจเลือกให้ดีว่าคุณน่ะจะดิวต่อหรือว่าจะไปต่อกับใครถ้าเกิดอยู่ในช่วงไม่รู้ว่าจะเลือกใครคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยชี้นำทางให้คุณมองเห็นได้ว่าใครเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะแล้วก็สามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้คิดว่าไปจนถึงปีหน้าไม่น่าจะโสดนานแล้วล่ะภายในปีนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนถูกใจและก็ อาจจะมีคนที่พลังงานคล้ายๆคนเดิมที่คุณดิวนะคะ เข้ามาในชีวิตให้คุณได้เป็นฝ่ายตัดสินใจเลือก หรือในหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์นะ เพราะไพ่เดทกับ8ถ้วยขึ้น อาจจะมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนเดิมๆที่จะกลับเข้ามากับ New Love Energy ด้วย มันก็อาจจะสร้างความเครียดให้กับคุณ เพราะว่าคนเดิมๆมันก็มีผลต่อใจเยอะอยู่ มีผลต่อความรู้สึกเยอะนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะ พยายามตั้งสติ อาจจะขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง แล้วก็ checklist อีกรอบก็ได้ บางทีคนที่กลับมาอาจจะเปลี่ยนเป็นคนที่ใช่ 100% หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่อีกแล้วนะคะ ดังนั้นระหว่างคนใหม่กับคนเดิมก็อาจมีเกณฑ์การจะต้องได้ตัดสินใจเลือกด้วยเช่นเดียวกันสำหรับราศีตุลนะคะ เกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกล ยังเกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุน้อยกว่า มีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Answer of Angel นะ Answer of Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณในครั้งนี้นะ ไหนดูซิ Take action แหละนะ คือประมาณว่าอยากได้คู่ที่ดีจะต้องมีความกระตือรือร้นนะคะ ในการสื่อสาร ในการมองหา ในการเข้าไปสื่อต่างๆ เพื่อให้ได้คู่ แล้วก็ทำตัวเองให้เป็นแรงดึงดูด เพราะว่า Big Happy Change จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งสำคัญเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ก็คงจะได้รักครั้งใหม่ที่ดีรวมถึงอาจจะมีข่าวดีจากคนในใจของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีตุลนะคะ ขอทราบพลังงานคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีตุลค่ะ คุณก็ยังไม่ได้หวั่นไหวนะ อาจจะดีลกับชาวราศีตุลด้วยกัน หรือว่าอาจจะดีลกับคนที่มีคามาหรือชะตาผูกพันกัน เอาจริงๆคุณมีตัวเลือกนะคะ ราศีตุลค่อนข้างที่เป็นคนฉลาดในความสัมพันธ์ แต่ว่า ไม่วู่วาม ไม่บุ่มบ่าม อะไรประมาณนี้ มันจะยังไม่ชัดเจน แต่มันจะไม่ได้ถึงขั้นตัดขาดจากกันนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินนะคะ มันยังจะไม่ถึงขั้นตัดขาดจากกันหรือว่าเลิกคุยค่ะ เดือนนี้ยังคุยต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ยังจะไม่ได้มีความชัดเจนเกิดขึ้น จนกว่าคุณทั้งสองคนจะได้เจอกัน ซึ่งคงใช้เวลานานอีกสักพักหนึ่งเขายังไม่มีความตัวคุณอาจจะมีบางอย่างที่เขายังรู้สึกไม่มั่นใจในการที่จะ ตัดสินใจเป็นคู่รักหรือว่า ใช้เวลาอยู่กับคุณเพียงคนเดียวนะคะ ถามว่าเขามีตัวเลือกไหมก็ไม่ได้มีเยอะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ คิดเยอะในความสัมพันธ์นะคะ แม้ว่าจะเป็นเด็กถือถ้วยแต่มันมี Ten of Wands คนคนนี้ เขามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ยังไม่แมทช์กัน 100% ก็คงจะยังไม่ได้เรียกว่าเป็นแฟน หรือถ้าเขายังไม่ได้มีความรู้สึกกับคุณมาก ก็คงจะยังไม่เดินทางมาในเร็วๆนี้ ซึ่งพลังงานของการ์ดออกมาบอกว่าเขายังไม่ได้มีความรู้สึกกับคุณเยอะ ถามว่าชอบไหม เขารู้สึกสนใจคุณค่ะ แต่คงจะต้องใช้เวลา แล้วถามว่าเมื่อไหร่พลังงานมันอยู่ที่หมายเลข 10 อยู่นะคะ อาจจะอยู่ที่ช่วงเดือน 10 ถึงจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คพลังงานกันอีกที ทีนี้ถ้าคุณถามว่าจะไปต่อหรือรอก่อน ก็คบและคุยไปได้เรื่อยๆกับคนที่คุณมีในมือก่อน หาคนคุยเพิ่มอันนั้นถูกแล้ว ค่อยๆตัดสินใจเลือกไพ่ออกมาบอกว่าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกค่อนข้างเยอะหน่อย หรือว่าต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองเยอะๆหน่อยนะคะ อาจจะมีหงุดหงิดบ้างแหละว่าเมื่อไหร่จะใช่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าให้เพิ่มตัวเลือกเยอะหน่อยค่ะ และในท้ายที่สุดอ่ะ คุณจะได้เจอคนที่มีพลังงาน หรือว่าเอาง่ายๆ คุณจะได้เจอคนที่มีใจตรงกันน่ะ ที่พร้อมสานสัมพันธ์จริงๆ แต่มันก็ยังอยู่ในช่วงของประมาณนี้แหละนะคะ เดือน 8 นะ เอาเป็นว่าก่อนเดือน 8 จะได้เจอคนที่ถูกใจมากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องรอความชัดเจนนานนะ The World คุณจะอยู่ในวังวนของการตัดสินใจเลือกอยู่สักพักแหละ แต่พอรอดพ้นเดือน 8 แล้วเนี่ย มันจะคลี่คลายแล้วคุณก็จะได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เจอคู่ของคุณจริงๆในช่วงเดือนนั้น แต่ว่าเนี่ยค่ะเดือนนี้อาจจะต้องจักลิ่งนะ ตัดสินใจเลือกไปก่อนนะคะ ดูให้ดีๆ ยังไม่ต้องรีบนะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็ไม่ได้รีบมากมายอยู่แล้วล่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่คุณดิวอยู่นะคะ เขามีความรู้สึกกับคุณว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นตัดออปชันอื่น แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะอยากเดินทางมาเจอ ดังนั้นก็ไม่ต้องไปพยายามบิ้วอะไร ให้หาคนคุยเพิ่มหาคนคุยใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณ แต่ว่าน่าจะอยู่ในช่วงของเดือน8แหละ พลังงานเนื้อคู่ของคุณนะคะ อันนี้อยู่ในอนาคต แต่สำหรับตัวเขาคนนี้คุณอาจจะต้องรอนานนิดหนึ่งนะ แล้วก็รอจนกว่าจะได้เจอตัวเป็นๆน่ะ ซึ่งถามว่าเป็นยังไงก็นานอยู่นะ นานอยู่ ดังนั้นก็เพิ่มตัวเลือกไปได้เลย เพราะว่า ในช่วงประมาณเดือน8อ่ะ มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Answer of Angel กันนะ นี่แหละ นับจากนี้ไปประมาณปีข้างหน้าก็คงจะได้เจอคนถูกใจนะคะ ได้มีคนเข้ามาในชีวิต แล้วก็อย่างที่บอกนะ The World ขึ้น 2 ครั้ง เนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ แล้วหรือตัวคุณอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ในการตัดสินใจเลือก แล้วก็ต้องระมัดระวังพลังงานเก่าๆนะคะ ถ้าใครมีพลังงานเดิมๆที่เคยทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค อันนั้นก็สามารถที่จะตัดออกไปได้เลยนะคะ ฟังสัญชาตญาณตัวเองให้เยอะๆนะคะ เพราะราศีตุลก็เป็นคนที่มีสัญชาตญาณ ที่ดีมากๆ ดังนั้น ฟังสัญญาณเตือนอะไรหลายๆอย่างให้ดีๆนะคะ แล้วก็ จะสามารถ ได้เจอเนื้อคู่ของคุณได้ไม่ยากเย็นนะคะ อยู่ในระยะเวลาที่บอกไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คพลังงานกันอีกที เนื้อคู่ของคุณก็จะเป็นคู่ที่มีศีลเสมอกันนะคะ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คุณพึงพอใจ คือตรงสเปคแหละ เพราะว่าพลังงานคุณตัดสินใจเลือกเยอะใช้เวลาดีแล้วค่ะ เอาละเรามาต่อกันที่คนมีคู่นะ ที่ ไม่มีประเด็น Seven of Wands ช่วงนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็คำพูดเยอะๆนะคะ ถ้าเราน้อยใจเขาหรือมีอะไรอยากจะถาม ถามไปด้วยถ้อยคำดีๆนะ คำพูดเนี่ยมันจะเป็นส่วนทำให้ ความรู้สึกของคนน่ะมันดีแล้วก็รู้สึกแย่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค Nine of Swords เดี๋ยวขอ clarify หน่อยนะ เนื่องจากไพ่ดาบค่อนข้างเยอะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณดีลกับคนที่เขาเคยมีครอบครัวหรือว่าคนที่เขาเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเขาอาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวดูแลครอบครัวเขาเยอะไปหน่อยจนไม่มีเวลาดูแลคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยใจได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องแผนการอนาคตคุณอาจจะแอบน้อยใจอยู่ว่าทำไมยังไม่คุยถึงเรื่องการแต่งงานสักทีแล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งแต่ว่าคุณไม่ได้ถามเขาไงคุณคิดวนในใจอยู่คนเดียวไพ่ดาบมันเลยเยอะตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างที่จะยุ่งนะเขาอาจจะมีดราม่าเรื่องของครอบครัวแล้วก็อาจจะมีดราม่ากับอดีตสามีอดีตภรรยาเขาอยู่แต่เขาไม่ได้บอกคุณเพราะว่าเขากลัวคุณจะไม่สบายใจดังนั้นเดือนนี้คลี่คลายด้วยการให้ปฏิบัติดีต่อคู่ของคุณเอาไว้ก่อนมีอะไรให้ถามด้วยคำถามด้วยความห่วงใยด้วยความรักถ้าใช้อารมณ์ล้วนๆเดือนนี้คนมีคู่เดี๋ยวจะกลายเป็นคู่ที่เป็นประเด็นได้นะคะเดือนนี้หาเวลา ตัดออกจากดาบก่อนนะคะหาเวลาคุยกันหาเวลา ดินเนอร์กันนะคะ ถ้าเขาไม่ชวนคุณอาจจะลองชวนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเวลาจริงๆให้คุณหันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองก่อนดูแลครอบครัวระมัดระวังเรื่องอาการเครียดสะสมเรื่องไมเกรนเพราะว่าคิดมากไปเองนะคะ พลังงานความกังวลเรื่องอนาคตคุณสูงแต่คุณสามารถถามได้ในลักษณะที่เหมือนคนคุยกันอยากรู้ข้อมูลเหมือนถามข้อมูล Google แต่ว่าอย่าไปใช้อารมณ์อย่าไปลงอารมณ์ว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะอันนั้นอันนี้หรือว่าไม่รักกันแล้วใช่ไหมห้ามใช้คำนี้เลยนะและห้ามพูดบอกเลิกหรือเด็ดขาดให้ดูจนถึงสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนะคะแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายถ้ารู้สึกไม่สบายใจช่วงนี้รู้สึกโดดเดี่ยวให้บอกเขาได้ด้วยความรู้สึกรักด้วยความรู้สึกเป็นห่วงเช่นคิดถึงจังอยากเห็นหน้าจังอยากได้ยินเสียงจังเนี่ยเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไวเวอร์ซ่านะคะถ้าคู่ของคุณต้องการเวลาจากคุณก็แบ่งเวลาให้เขาด้วยนะคะเพราะมันจะมีดราม่าทางฝั่งคุณไม่ก็ฝั่งเขาเนี่ยเกี่ยวกับคนรอบข้างเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับธุรกิจรวมถึงสุขภาพของคนในครอบครัวหรือตัวคุณเองนะคะดังนั้น ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องดูแลความรู้สึกตัวเองเยอะๆแล้วก็ดูแลความรู้สึกคู่ของคุณไปพร้อมๆกันและตัวเขาเองด้วยเช่นเดียวกันก็จะต้องดูแลกันและกันให้ดีแผนการอนาคตอยากจะให้รอให้พ้นไปหลังเดือน9ไปเลยนะคะราศีตุลค่อยว่ากันใหม่ในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่คุณจะต้องดูแลเรื่องการเป็นอยู่สุขภาพค่าใช้จ่ายนะคะคนรอบข้างการงานการเงินซึ่งตัวนี้อาจจะมีผลทำให้คุณทั้งคู่เกิดความเครียดยิ่งถ้าเป็นรักระยะทางไกลการสื่อสารมันน้อยหรือถามคำตอบคำอะค่ะให้ถามเขาได้ด้วยความรู้สึกเป็นห่วงนะคะด้วยความรู้สึก พร้อมที่จะรับฟัง เช่นที่รักฉันรู้ว่าช่วงเวลานี้คุณเหนื่อยหรือคุณเครียดอะไรก็ตาม แต่ไม่ว่าอะไรมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ฉันอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะ คุณสามารถคุย คุณสามารถบอกฉันได้เสมอนะ อย่าลืมว่ามีฉันอีกคนนึง อะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะส่งรูปภาพที่ภาพ ที่สถานที่ที่เราชอบไปด้วยกัน อยู่ตรงนี้คิดถึงคุณจังเลย นู้นนี้นั้นนะคะ หรือว่ารูปภาพบางอย่างที่เขาชอบ ภาพสวยงามของตัวเราก็ได้นะคะ ภาพเรายิ้มสวย ภาพมีความสุข เพื่อสร้างพลังงานความสุข ให้เขาเห็นว่าคุณน่ะคือบ้านคือความสุขของเขา และเดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ อารมณ์ความเครียดทั้งสองฝั่งลดลง ความรักมันยังไปต่อได้ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเทส ถูกทดสอบอยู่นะคะ ดังนั้นอย่าใช้อารมณ์นะคะ อยู่ในฐานที่มั่นให้ดี แล้วก็ เรามองทุกอย่างเป็นของกลางๆ เตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้นะ อาจารย์ซันไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดเหตุอะไร แต่ เราต้องใช้ชีวิตอยู่บนทางไม่ประมาทและรักตัวเองเยอะๆ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้อง ต่อสู้กับความรู้สึกที่ว่าโดดเดี่ยวมีแฟนทำไมเหมือนไม่มีอย่างเงี้ย ให้กลับมารักตัวเองเยอะๆนะคะ บอกรักตัวเองเยอะๆ พูดไปเลยว่าฉันรักตัวเอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ฉันคือความรัก เช้าและก่อนนอนแล้วเดี๋ยวมันจะดึงดูดพลังงานให้คู่ของคุณน่ะกลับมาเข้าที่เข้าทางนะคะ มีมือที่3อะไรไหม ยังไม่มีนะคะ แต่มีดราม่าเกี่ยวกับคนอายุน้อยในครอบครัวเขานะคะ อาจจะเป็นลูกหลานหรือว่าอดีตสามีอดีตภรรยาเนี่ย ซึ่งเขาอาจจะไม่กล้าบอกคุณ ดังนั้นคุณอาจจะต้องเปิดก่อนนะ เปิดก่อนเพื่อที่ดูว่าเขาว่าอยากที่จะระบายอะไรหรือว่าอยากที่จะเล่าอะไรให้คุณฟังบ้างนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ราศีตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงาน Arms of Angel กันหน่อย เอาล่ะ บางทีอาจจะต้อง หันเหความสนใจไปเรื่องอื่นก่อนนะคะ เรื่องความรักถ้าเกิดช่วงเดือนนี้ต่างฝ่ายต่างไม่มีเวลา ก็โฟกัสไปที่ความสุขในอนาคตในวันที่เราจะได้เจอกันนะคะ เหมือนเป็น plan ความสุขไร้สาระบ้างก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไร แล้วก็คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากขึ้น อยู่กับครอบครัวมากขึ้น หาคนคุย หาคนปรึกษาดูบ้างก็ได้ หมายถึงหาคนที่จะรับฟังคุณนะห่วงเวลานี้ด้วยนะคะ แล้วก็โฟกัสมองสิ่งต่างๆในเชิงบวกทั้งหมด ในเชิงแก้ปัญหา ในเชิงที่ คุณต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะ ราศีตุลตอนนี้ เอาความสุขตัวเองก่อน แล้วเราถึงจะมีพลังในการที่จะตั้งรับกับสถานการณ์ท้าทายระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะคะSuccess ในท้ายที่สุด Happy Ending แหละ ความรักมันยังสามารถไปต่อได้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมากมายนัก พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ